สวัสดีค่ะ พามาชมน้ำโขงค่ะ สูบน้ำระบายจากทุ่งนาลงมาสู่น้ำโขงค่ะพี่น้อง พาไปชมน้ำโขงใกล้ๆกันค่ะพี่น้อง สวยงามไหมคะ จังหวัดหนองคายนะคะใครอยู่จังหวัดไหน มีคนตกเบ็ดด้วยพ่อมพี่น้องพาคนไปเบิงพาไปเบิงคนตกเบ็ด ดูระดับน้ำเพื่อนๆ โอ้ยระดับน้ำสูง ท่อระบายน้ำเห็นปะ ไปเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง ดูน้ำโขงใกล้ๆก่อน ชมบรรยากาศน้ำโขงค่ะพี่น้อง เทศบาลห้ามเข้านะพี่น้องนะ บางคนก็ผ่านอยู่ แต่เราไม่ผ่าน โอ้ ระบายน้ำออกจาก ทุ่งนาพี่น้อง น้ำคลองน้ำหยังล่ะ เอามาลงสู่น้ำโขง น้ำขึ้นเยอะมาก ดูใต้ ดูดูดู ยอดหญ้ากระชีท่วมแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ฝั่งลาว หนองคาย ให้เบื้องหน้าไม่ใกล้กันพี่น้อง มีคนมาตกเบ็ดได้ที่พ่อพี่น้อง กลางคืนมาเคยมาถ่ายแล้วพี่น้องมันมองไม่ค่อยเห็น เรามาถ่ายกลางวันแล้วจะมองเห็นชัดเจน น้ำขึ้นเยอะค่ะพี่น้องสังเกตเรือนสังเกตเรือนแพนะคะพี่น้อง พาชมบรรยากาศ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปให้ค่ะ สวยงามบ่ <laughs> เป็นน้ำตกไปได้เลยพี่น้อง สวยงามบอกจ้าพาชมเที่ยวเที่ยวชมเที่ยวชมธรรมชาติ น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะหนองคายที่ไหนท่วมบ้างคะแต่แถวหนองคายยังไม่ท่วมนะคะ แถววัดธาตุว่าต่ำสุดก็ยังไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งลาวจ้ะ ฝั่งลาวฝั่งลาว ดูเขาตกเบ็ด โอ้ได้ปลา ครับ ได้ปลาย้อนเห็นบ่เขาตกเบ็ดได้ปลาย้อนน่ะนะ โอ้ ถามซื้อซ้ำบ่นี่ฮะ อยากอยู่เด้อปลาย้อนน้ำโขงอ่ะ ซื้อปลาย้อนเอาไว้ปนนะพี่น้องปลาย้อนน้ำโขง เราเป็นคนแม่น้ำโขงเนาะเห็นเขาตึกตึกขึ้นมาแล้วก็รู้เลยว่าเป็นปลาอะไร ปลาย้อนปลาย้อนน้ำโขง ถามซื้อถามซื้อขายบ่เนาะ โอ้เขาเอาเบ็ดไว้ตรงนี้เขาได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินไปดูเดินไปดู ไปดูปลาว่าเขาได้เยอะไหม ไปดูปลาพี่น้องไปดูปลา ไปดูปลาไปดูปลาเขาไปขายนี่นะ ดูปลาไปดูปลา ดูปลาดูปลา เออเห็นเพิ่นได้ปลาย้อนเลยมาอยากมาเบิ่งน้ำ <laughs> ได้หลายแล้วบอกค่ะ
บ่ครับมันก็ได้ตัวเดียว
มาแต่มาแต่เดือคุณบอกเลยจังไหน
บ่บ่ได้มาแต่เดือนครับมาเจ็ดโมงกว่าๆนี่
เออ ปลาย้อนน้ำโขงก็ดีแล้วมันปลาเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
มันปลาเลี้ยงมันบ่ได้กินดอกมันมันมันคาว
ก็ได้คนแล้วเด้
ได้ปนแล้วใส่เบิ่งแม่หลายบ่
เพราะว่าปลาปอตัวหนึ่งปลาย้อน
โอ้ปลาพอกับปลาย้อนได้สองตัว
สองตัว
เพราะ มันจะต้มให้เขาแม่มัน
ครับ
สดน้ำกิน
เออ
เมื่อนั้นเราได้ตัวโลกตัวคุณปลาปอ
นะต้มส้ม มันเจ็บเขียวมันยำเนื้อหมูเนื้อยังว่าได้เลย
เออ
เอาไว้
หานางสิบป่า
แล้วอยากเข้าวันนี้
เมียนว่าเห็นว่าเจ็บท้องอยากเขาเท่านั้นแล้วมาแต่เดือกเนาะ
บ่ เออ
ว่าได้เลยวะ
บ่
มีจะขั้นละเบียดสองขั้นบ่ อันนี้มันดึงไปแล้วเด้ผู้ไหนมันบ่น่ะดึงไปฮอดพุ่น
ว่าครับถึงมันต้อง
แม่นบ่กระตุกเนาะ
การมันมีกระดิ่ง
แม่นโอ้มีกระดิ่ง ดังติ้งติ้งรถละติ
มันมีกี่ลายได้ไหมนะโอ๊ย
น้ำขึ้นหลายอีหลีเลยเนาะ อ่ะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนจ้าพาบางคนตกเบ็ดค่ะพี่น้อง
เมืองน้ำโขง
เบิ่งน้ำโขงชมน้ำโขงเห็นไหมเพิ่นตกเบ็ดเห็นบ่
ไม่จากไปเลย
ที่หนองคายนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งโดนนะ
แมวมากกูเจ้าแล้วนับนับขันอะไร
จ้า มานับขันไว้เนาะร้านหอดใส่แน่
เนี่ยมันยังขันมันก็ดีกว่าไปนะ
<laughs> จบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้า